ลูกนี้อ้าวน้องมอสครับ พันวษาบุญจันทร์วันนี้ได้สตาร์ทเป็นห้าตัวแรกครับ ลงมาก็ทำผลงานได้ดีเลย ได้ฟาวล์และก็ได้ยิงลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูกครับ ทางพันวษาบุญจันทร์
ห้าต่อเจ็ดครับเจ้าพระยาเสิร์ฟ
เอา หมูมะนาว หมูมะนาวน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เดวิดตามสองแต้ม นาฬิการรับไม่ถึงจะดีมากต้องแก้ครับ
แถมไม่ลงแต่ยังเก็บบอลได้ครับ
โอ้มาเป็นประเทศตีลงหลังครับ ตรงนั้นไม่มีใครเลย
อ่ายังเก็บบอลได้ครับทางโมเน่คุณอาชีวะ โชสิตาได้เข้าไป
ไม่ใคร
แล้วก็ยิงสามคะแนนไม่ลง
เลย
ยังเก็บบอลได้โดยโมเน่ครับ แต่เป็น shot clock violation นะครับ
คุณและมีพัฒน์มุตครับ
เป็นบอลส่งเข้าเล่นของทาง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เมื่อวานนี้ ทางธิดาพรนี่กดไปสิบคะแนนนะครับสิบคะแนนเจ็ด rebound สลากายชัยภูมิ อ้าวโดนเขี่ยบอลแต่ทาง ธัญธรมองไม่เห็นครับ ยังเป็นบอลของ บี ยู อ้าวโดนตัดบอลไปได้โดยพิมพ์โชสิตาแต่แหม ทำบอลหลุดมือออกไป ทางทีมโคนที่เสียดายเลยครับ
ที่เป็นที่อยู่แล้วครับ เดมอนฟูดแอนด์เฟรชครับ
เอาครับมีการเปลี่ยนตัวครับเอาอัชรากายชัยชัยภูมิออกนะครับในขณะที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ส่งเอาพันวษาบุญจันทร์ออกไปแล้วก็เอาน้องเฟิร์นวรังคณาสิริสถาพรทรัพย์ลงมาครับ
ต่อไปห้าครับเกมอยู่กับ รุ่นติดเสิร์ฟ
บียูจะได้ส่งบอลเข้าเล่น
วิศยารับบอลแรกคราวนี้ดีครับ
ลงมาแล้วครับอมิตาทิพย์สุวรรณ
นี่ครับคุณภา
อมิตาเมื่อวานนี้เรียกว่าเป็นตัวทำแต้มหลักของทีมนะครับโอ้
เลยยกเลิกยกมือตรงกลางง่ายๆนะครับ
ชมอมิตาอยู่หยกหยกครับธิดาพรไม้หอมยิง ยิงเรียกซีนไปซะอย่างนั้นครับ
ยิงแรงเข้าของภาษีนนท์เลย
กดไปแล้ววันนี้นี่แปดแต้มนะครับสำหรับธิดาพรไม้หอม เรียกว่าแต้มทั้งหมดของ
สุภัตรา คราวนี้ไม่พลาดครับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพที่มาจากทางธิดาพรไม้หอมอ้าว
ตามหัวสอง
ตัดกลับมาโมเน่คุณาชีวะครับซัดสองคะแนนลงไปตามมาเป็นเจ็ดต่อแปดครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ดูครับพยายามสุดเอื้อแล้วนะครับตา
อมิ